สวัสดีค่ะพี่น้องอยู่กับช่องอีสานบุกนะคะ ตอนนี้เขากำลังทำ ไอ้
ไก่ล่อปูไก่ล่อปู
ไก่ล่อปูนะคะ
เดี๋ยวที่ไปจับปูแล้ว
นี่ กำลังสับโครงไก่เลยค่ะพี่น้องใส่ไม้หีบ จับปูนาค่ะใส่ไม้หีบแล้วเราไปทิ้มไว้ทิ้มไว้แล้วอีปูก็สิมากินค่ะเดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกันแล้วเราสิได้หลายบ่ นะคะ โครงไก่ ลงทุน15 บาทพี่น้องซื้อโครงไก่15 บาทค่ะ ใส่ไม้หีบ ฝนกระตกเลี้ยนๆค่ะ พี่น้องวิธีการใส่ อ๋อไม่หีบเสียบลงเลยค่ะ เดี๋ยวอีปูมันก็จะมากินแล้วเขาก็จับเอาจับเอาเลยค่ะ ก็เสียบไป ยายไปยายไป ให้พ่อเสียบค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง เสียบลงเสียบลงเลยค่ะ แต่ว่ากับมา <laughs> จับอีปูค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องเบิ้งลอยมาเลยค่ะ ลอยมาใส่เลย นี่นั่น กำลังมาค่ะ กุบ นี่ค่ะ
โอ้ให้นี่ที่ได้ง่ายที่ได้ง่ายไม่ใช่ให้นี่น้ำก้อน
พี่น้องนี่
เดี๋ยว
มันที่มากินเลยค่ะนี่หอยกิน
เห็นบ่
นี่ค่ะพี่น้อง
จับดูสองตัวผู้เดียวผู้เดียว
พ่อยังไฟใส่มัน ก็จะเห็นนี่ค่ะ เบิ้งค่ะมาสองตัวเลย นี่เห็นไหมพี่น้องนี่กินเงียบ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 เยอะนี่ค่ะ จับเอาเลยค่ะบันนี้ เงียบ
ได้
ได้บ่
เลย
ได้สองตัวค่ะ นี่ก็ย่างกลับไปกลับมาอยู่ทั้งสี่ละค่ะย่างเก็บย่างเก็บเลยค่ะ
มันบักกำคงในสามตัวมันด้วยนะ
นี่ค่ะแบบนี้เลยพี่น้องนี่ที่มากินแบบนี้เลยค่ะนี่ เห็นไหมคะ นี่ เมื่อกี้น่ะเป็นฟูงเลยมันแล่นออกก่อนค่ะ คุบเขาก็คุบออก
ไปทางนี้กำคงตัวนี้
นี่ค่ะพี่น้องมา เห็นป่ะคะ นี่เป็นก้อนเลยค่ะมากินเป็นกลุ่มๆเลยนี่ นี่ค่ะ เดี๋ยวคุบค่ะ
โอ้ พุ่นสองตัวไปพุ่นน่ะถ้ามันห้าตัวเนาะ
ได้ปะ
ได้สาม
ได้สามค่ะ
โอ้ปูแม่เบิดเลย
พี่น้องเห็นปะ
ปูแม่เบิดปูแม่เบิด
อันนี้ตัวนี้น้อยค่ะนี่ ปล่อยไปตัวเล็ก นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง กามโค้งกามโค้ง ค่ะนี่กามโค้งเลยค่ะ คุบค่ะบัดนี้ มันมากินไก่
ตัวจังซี่มันบ่ค่อยแฉะดอกนี่ ตัวผู้มันน่ะ
ฮะ
เนี่ยกูจับเอาใช่ปะ
ฮะ
กูจับปะ
เอาเฮ็ดไปเอง
ค่ะพี่น้อง
อีได้หลายแถวว่ะ
ข้ามโค้งค่ะพี่น้องตัวบางใหญ่เลย
ยังอยู่ปูนมาห้องนี้แล้ว
เลย
ฮะไปเสีย นั่งกำคน
นี่ค่ะ พี่น้องย่างกลับไปกลับมาอันนี้รอบสองค่ะ ย่างรอบแรกรอบสอง
ตัวเดียวใช่ไหม กับสี่ตัว
เอาสี่ตัว กุบบ่ทันค่ะเราก็ต้องเร็วๆ นะคะพี่น้อง
สองตัว
ตัวเดียวโอ้ นี่ค่ะ พี่น้อง กำลังมากิน เห็นว่าต้องกบค่ะ นี่ค่ะ ดองนะคะใส่ส้มตำแซ่บขนาด เบิ่งค่ะ กามโค้งกามโค้ง นี่ถิ่มใส่ไฟฟี่ฟี่อยู่นี่ค่ะพี่น้องหอมกุ๊บ นี่ค่ะ กามโค้งเลยรุ่นโบราณค่ะรุ่นนี้ ไงแห้งนะคะ ได้บักหลายพี่ พวกว่า
ย่างไป
30 นาทีค่ะ
ย่างไปทั้ง นี่
ย่างกลับไปกลับมา
ไปไหนคุณ
เลยมาพี่ หลายค่ะ
ไปทั้งที่
ใส่กระบะไว้ก่อนค่ะเดี๋ยวมันจะหนีบกันตายพี่น้อง นี่ค่ะ
ดอกแรกได้หลายอยู่
ค่ะพี่น้องเห็นบ่ ไปละ มันสิมากินค่ะ เห็นบ่ไปแล้วค่ะ นี่เดี๋ยวก็มาใหม่อีก ค่ะ แล้วก็คุบเอาคุบเอาเลยค่ะ นี่ค่ะแต่ละอันมันก็สิมากินแบบนี้ค่ะพี่น้องเขาก็ย่างเก็บย่างเก็บไปเลยค่ะ นี่ ว่าแต่มันได้หลายค่ะค่ะนี่ นี่ค่ะ กุบปั๊บกุบปั๊บใส่คุ นี่ไปเทสองรอบแล้วนะค่ะเนี่ย ใส่ก็กลัว เต็มมา นี่ค่ะ ค่อยเบิ่งผลงานนำกันดีค่ะพี่น้อง เดี๋ยวก็คุบไปคุบไปค่ะ เต็มคุแล้วค่ะพี่น้อง แป๊บเดียวเดี๋ยวไปเทก่อนค่ะ เอาทางไม้มาก่อน
ของเขาบ่เลยแต่
ว่า คุณนะอ๋อก็สิหลายเถอะ
คือว่าไปเบิดเลย
เพียค่ะพี่น้องได้บักหลายเลยค่ะใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเอง อีกอะ
แต่ว่าจะปูน้อยตัวนี้
หลายแห้งค่ะ
เสียงเสียไปดองแต่
บ่เลย
คุณน้อยไปใส่เบ็ดค่ะ
กูน้อยแบบเด็ด
คุณอ่ะ
เด้ตัวนี้เนาะเด้
ค่ะ
ใช่ดิ
เยอะมาก
พี่นนท์ที่ใส่บ่
ได้หลายมากค่ะพี่น้อง
นี่เด้
โอ้ตัวนี้ดองได้
นี่ค่ะเพีย โอ้ดองนะคะพี่น้องพี่ ลงทุน15 บาทได้เป็น100 ตัวนะคะ
โค้งไป
โครงไก่ค่ะ
คงไก่บ่สูญหายจิ
โครงไก่บ่สูญหายต้มให้หมากินได้อยู่พร้อมค่ะ
คู่นึงพอดีไปว่าเออ น้ำคงโล
นี่ค่ะพี่น้อง2 โลครึ่งอ่ะ
ทางของเรา
ได้หลายค่ะ
เห็นแล้วปุ๊บอ่ะ
ใช้เวลาแป๊บเดียวเอง
ว่าเป็นอย่างคือบ่ใส่หัวเสือ
ที เต็มคุเลยค่ะ
มันบ่มีบ้านเยอะอยู่
นี่ค่ะ เยอะมาก ถ้าอันนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องอีสานบุกนะคะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องอีสานบุกค่ะ มื้อนี้ก็ ต้องลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ นี่ได้ปากกายเลยค่ะ